เสียงใกล้เสียงใกล้เสียงใกล้มาแล้วมาแล้วอตีไม่โดนอตีไม่โดนอตีไม่โดนตันหน้าไปดิไอ้น้อง เบ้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  ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากจุกจุกเบยอะครับ บอกเลยว่าบอดจากอุ้ยมีปิปเปอร์มันมีปิปเปอร์ตีก็ตีไม่ถ่วงงาม ถ่วงแต่บอดตั้งใจตีมาเด้ได้ทั้งวันนะครับตรงนี้นะครับพี่น้องครับวิ่งยาวๆนะครับตีไม่โดนนะครับมาดิครับตีไม่โดนนะครับหมุนหมุนหมุนชูเอาหายไอ้นี่มันหลายใจจังวะเฮ้ยมานี่มอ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  เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม iDentity V อีกแล้วนั่นเองฮะวันนี้คือวันพฤหัสบดีมีการอัปเดตมากมายทั้งเซิร์ฟเวอร์จีนรวมถึงเซิร์ฟเวอร์ global ด้วยมีหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากๆฮะนั่นคือ skin ระดับสีทองที่ทุกคนสามารถซื้อได้แล้วในร้านค้าและวันนี้ผมจะเล่น skin นี้พร้อมกับเครื่องประดับของเขาให้ทุกคนได้ดูนั่นเองก่อนอื่นฮะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ร้านค้ากันก่อนเมื่อเราเข้าสู่หน้าร้านค้าแล้วฮะก็จะมีการซื้อแบบแพ็กเกจก็คือซื้อทั้งเครื่องประดับแล้วก็ทางด้านของ skin ระดับสีทองหรือใครอยากได้ skin อย่างเดียวก็ได้หรือใครอยากได้ทางด้านของเครื่องประดับอย่างเดียวก็ได้เช่นเดียวกันสามารถซื้อได้ทั้งเหรียญแดงแล้วก็เกลือม่วงแต่ถ้าเกิดซื้อแบบแพ็กเกจราคามันก็จะถูกกว่าโดยราคาที่ขายแบบแพ็กเกจอยู่ที่ 2,688 เหรียญแดงเท่านั้นเองครับ สิ่งแรกที่เราจะได้รับสำหรับแพ็กเกจนี้นั่นก็คือ skin ระดับสีทองของน้อง The My Eye หรือว่าหญิงตาบอดโดยชุดของเขามีชื่อชุดภาษาไทยว่าสถาปนิกหรือจะเรียกว่าวิศวกรก็ได้นะครับผมเธอจะเป็นสาวน้อยสวมใส่ชุดสีขาวนะครับกระโปรงที่เธอสวมใส่จะเป็นสีเขียวอมฟ้าอุปกรณ์ของเธอที่เป็นไม้เท้าหรือไม้กระทาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยคล้ายๆกับเป็นเครื่องมือของพวกสถาปนิกอะไรประมาณนั้นนอกจากนั้น skin นี้ฮะยังมีทางด้านของสมุดจดนะครับผมหรือสมุดโน้ตนะครับผมอันนี้ก็เอาไว้เขียนแบบหรือว่าการออกแบบนั่นเองผมจะหมุนให้ดูด้านหลังฮะด้านหลังคือเครื่องประดับของเธอที่มาในแพ็คนี้ครับเครื่องประดับของเขาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับน้ำพุหรือว่าเป็นบ่อปลาอะไรแบบนี้มีน้ำพุขึ้นไปข้างบนแล้วก็หล่นออกมาด้านล่างนั่นเองและนี่คือ skin ของ The My Eye หญิงสาวตาบอดเดี๋ยววันนี้ผมจะลองเล่นให้ทุกคนได้ดูสักหนึ่งเกมฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะรอดหรือไม่รอดครับผม เอาละครับแล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆของ The My Eye หรือหญิงตาบอดนั่นเองขอไม้เท้ากันก่อนตัวอะไรวะตัวอะไรวะไหนวะ เอ้าอ๋อนี่อูฉางอูฉางปลาร่ม ได้วิ่งสวนกระแสไปก่อน มาดิครับก็มาดิครับอยากจุกจุงเบยอะครับอยากจุกจุงเบยอะครับ เดี๋ยวระหว่างเล่นก็ดูรูปร่างหน้าตาของ skin ไปด้วยฮะถึงว่ามันจะมองยากนิดนึงแล้วก็เกี่ยวกับเอฟเฟกต์ของเครื่องประดับด้วยนะครับ ตอนนี้กดเครื่องไปก่อนนะตัวของเราจุดเด่นก็คือถอดรหัสเร็วแหละไปถอดกันแบบยาวๆได้ 20% แล้ว อย่าไปอย่าไป ใครไล่อยู่ใครโดนไล่อยู่เหมือนเมอร์เซนจะโดนนะ แต่ว่าเขาบอกว่า hunter หายไปแล้วไปไหนวะเนี่ย เขามองหลังบ่อยๆอ่ะ skin นี้นี่ถามว่าสวยไหมผมว่าก็สวยแหละแต่ว่า มันไม่ค่อยมีออร่าของการเป็น skin ทองหรอวะสีทองมันควรจะสวยกว่านี้เนี่ย ในความรู้สึกผมนะ อยู่ไหนไล่เพื่อนอยู่ไล่เพื่อนอยู่ ดูจากเงาน่าจะเป็น enchant หรือเปล่า น่าจะเป็นแม่มดสาวนะบอกไปหนึ่งทียังไม่โดนอ่ะใช่แล้วแหละมีชาร์จขึ้น enchant แล้วแหละ โอเคครับตอนนี้เรากดเครื่องไปได้ประมาณ 80% ฮะชิวๆอยู่ชิวๆอยู่ บอกไปเลยว่าไหลยาวๆครับผม ไหลยาวไหลยาว มาจุดเด่นของเราคือถอดรหัสรู้ว่า decode เครื่องได้เร็วครับ ก็ต้องช่วยเพื่อนแล้วครับเสร็จไปด้วยเครื่องได้อย่างสวยงาม จริงๆอยากโดนไล่เหมือนกันนะเนี่ยถ้าเกิดโดนไล่ไปได้ตื่นเต้นหน่อยมันไม่มาคือมันไม่มาครับ มีเอาอยู่ตรงนี้เว้ย อยู่แถวๆนี้ขอรับ แล้วก็มี3แผงไม้3แผงไป เพื่อนทอยโค้ดเครื่องได้ 41% ครับ แล้วก็จบเกมแล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับว่าชอบไม่ชอบสำหรับ skin นี้ก็บอกกันได้เลยนะครับ กดเครื่องไปยาวๆ อันนี้เครื่องเปิดใหม่ขอรับครับผม 50% จาก enchant งั้นแปลว่าน่าจะไปไล่เสียครับ นั่นไงจริงด้วย ช่วยไปก่อนเด้อเสียเด้อเห็นเงาไกลๆเว้ย บอกเลยว่าปล่อยตาบอดปั่นนะยาวเครื่องไหลเป็นน้ำผมบอกไว้ก่อนเลย 68% กับ 66% ยาวยาวเหลือเครื่องเดียวครับ มาดูว่า hunter ของเราจะเก็บใครได้บ้างหรือเปล่าให้เสียหัวใจเต้น มาวะ มาเด้มาเด้มาเด้ยังเคาะไม้เท้าไม่ได้ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเอาหาย มากดเครื่องต่อ มาดิครับเสียงใกล้เสียงใกล้เสียงใกล้มาแล้วมาแล้วอตีไม่โดนอตีไม่โดนอตีไม่โดนตัดหน้าไปดิไอ้น้อง เบ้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  ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากจุกจุกเบยอะครับ บอกเลยว่าบอดจะอุ้ยมีปิปเปอร์มันมีปิปเปอร์ตีก็ตีไม่ถ่วงงาม ถ่วงแต่พอตั้งใจตีมาเด้ได้ทั้งวันนะครับตรงนี้นะครับพี่น้องครับวิ่งยาวๆนะครับตีไม่โดนนะครับมาดิครับตีไม่โดนนะครับหมุนหมุนหมุนชูเอาหายไอ้นี่มันหลายใจจังวะเฮ้ยมานี่มอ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 โดดไม้ก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว speed นี่บอกเลยว่ามันได้จริง ตีแล้วก็ตีไม่โอ้ยถูกแล้วโอ้โหลบพี่ยาวมากโอ้โหลบพี่ยาวมากเลยนะทำไมลบพี่ยาวขนาดนี้โอ้หลบก่อนโอ้ไม่นะตีไม่โดนเหรอครับผมทำไมลบพี่ยาวยาวฟิกเปอร์เพิ่มอีกแล้วว่าเฮ้ย ไปแล้วเว้ยอยู่ไม่ได้แล้วถอยก่อนถอยก่อนโดนไปทีอีกแล้วโอ้โหช็อตนั้นคือมันไปล่มจริง ร่มพี่ยาวมาก ตรงนี้เครื่องจุดไปแล้ว โอ้โหเครื่องไหนดีวะเฮ้ยเหลือเครื่องเดียวโอ้ยเพื่อนเราเป็นงานอยู่ เพื่อนเราก็เป็นงานอยู่นะครับพี่น้องครับ ไปเว้ย ใครโดนโอ้ยเมื่อโดนอีกแล้ว เมื่อโดนตีกำลังจะร่วงในไม่ช้า มีเครื่องหน้าหนึ่งเครื่องไปกดเครื่องก่อน เฮ้ยเมอมานี่แล้วโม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 เดี๋ยวพี่ฮิวให้
Okay.
อ่ะโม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 ลบแผลมานี่ หิว อ่ะหิว หิวปรืดหิวปรืด บอกเลยว่าชิวๆ มาเนี่ย 50% เอาเต็มถังเลยก็ได้นะเนี่ย มันน่าจะไล่เพื่อนอยู่ อาจจะไล่เอนชาร์จ ไปยาวไป ตราบใดที่มันยังไม่มาเราจะฮิวอย่างต่อเนื่อง มาเนี่ยไม่ต้องลุกเดี๋ยวฮิวต่อ มาบอกว่าอีกเครื่องหนึ่งไม่รู้เพื่อนถอดรหัสหรือเปล่าครับ มาเด skill check แบบ perfect เสียงหัวใจเต้นหัวใจเต้นแรงหน้าแรงทุกทีหน้าแดงไม่ใช่หน้าแรง บินผ่านไปทางนู้นแล้ว เสร็จแล้วเพื่อนฮิวเราด้วยนั่นแหละอย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวอย่าไปหย่องมันจริงๆเราเอาเวลานี้นะไปกดเครื่องนะเครื่องเสร็จไปแล้วเนี่ยเอ้าเมอร์ทำไมเป็นคนแบบเนี้ยโอ้โห หิวรัดอีก ว่าโธ่ อย่างวะน่า sorry ด้วย sorry เอ้ยมีเพื่อนปั่นอยู่ 50% มาแล้วพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อมาอยู่ไหนวะได้ยินแต่เสียงอยู่ไหนวะโอ้อยู่นี่ตัวแดงอุ้ยโดนกระดิ่งติ่งหูกระดิ่งติ่งหู มานี้มานี้มานี้ตีแล้วก็ตีไม่ถูก แต่พอตั้งใจตี เอ้ยโดนไปหนึ่งแผลครับผมโดนไปหนึ่งแผลครับผม เดินย้อนกลับมาครับผมป่าลมมาเฮ้ยนี่มันหลายใจนะมันหลายใจมันไปอีกแล้วนะ โอ้โหอย่างวะ หลายใจจ้าด เพื่อน99ไป2เครื่องน่ะ2เครื่องนั่นคือคนละเครื่องเลยนะ เมื่อกี้เห็น80เครื่องหนึ่ง90เครื่องหนึ่ง กดเครื่องอยู่เพื่อน กดเลยเหรอ กดเลยเหรอ รีบจัง มานี่เดี๋ยวเปิดประตูให้ เปิดประตูเปิดแล้วก็เปิดไม่ถูกทำไมมันต้องมาเพลงนี้ตลอดเลยวะ นี่ดูรูปร่างหน้าตาน่ารักแอปเปิลน่ารัก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
น่ารักอยู่ แต่คือแบบว่า skin ทองมันควรจะแบบอลังการงานสร้างกว่านี้เปล่า ครับผมยังไงทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับ skin นี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะ เอาไว้เปิดชิวไว้เพื่อนมาแล้วมาแล้วเปิดประตูเอาพ่อมาพ่อมาพ่อมาโอ้ยกระดิกติหู อ๋อยังไม่ได้เดินเลยขอเดินหน่อยไม่ได้หรอโกรธเหรอโกรธเหรอ โกรธอะไรกันหรือเปล่า เฮ้ยได้อยู่ผมเฟสแรกเฮ้ยนี่มันเพิ่งจะจับเราได้คนแรกวะเนี่ยทำจริงทำเอาเมอร์ร่วมไปอีกหนึ่ง ทำจริงนี่คือเพิ่งจับเราได้คนแรก ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วออกไปเลยไม่ต้องช่วยเราออกไปกันหมดเลย งอละ บอกเลยป๊อปแป๊ะเดดองอละ ไปเว้ย ออกไปเลยเพื่อน ฮิวได้ 73% ยังไม่เสร็จขาวดำมันไปไล่ดิ จริงๆจังหวะนี้แม่งถ้าเกิดดอกมาช่วยได้เนี่ยโดนตีรวบไปหนึ่งเจริญพรเถอะโยมพ่อ มาเร็วๆ จะแตกแล้วครับผม
Help me!
มาเร็วๆจะแตกแล้วครับผม เกินเฟสแล้วครับพี่น้องครับนั่งเก้าอี้ไปอีกหนึ่งครับ sorry กันใหญ่เลยเว้ยเฮ้ย มาครับ enchant มา โอ้เมื่อกี้นึกว่าจะได้ออกแบบชิวๆนะ โธ่เพื่อนจะไปลบอีกตรงนั้นช่วยกันละออกได้ปะ ออกได้ปะออกได้ปะออกได้ปะประตูจะเสร็จแล้วเพื่อนเปิดเลยเดี๋ยวเราแอบเอง นายเปิดเลยเดี๋ยวเราแอบเองเพื่อนอ้าวออกไป2เปิดประตูเท่าไหร่ 76% โอ้สบายสบายไปเอ้า hunter กดออกโอ้โห อีกหน่อยหนึ่งก็จะแพ้แบบสมบูรณ์แบบแล้ว กดออกทำไมใจไม่สู้เลยโถ่เอ้ย โอเคฮะนี่ก็เป็นคลิปรีวิว skin ของน้องตาบอดนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันวันนี้ผมได้จากลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel ไว้ด้วยวันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ